ตอนนี้เราอยู่บ้านขุนทะเลมาเที่ยวบ่อปลาคาร์ฟกัน
ปลาดิ
พา ลูกสาวมาเที่ยวบ่อปลาคาร์ฟ นี่ปลาอะไรลูก
ฮะ
ปลาอะไรลูก
ไหน
นั่นแหละในบ่อนะสวยงามสวยงามมากแหละ
ปลาสี
ปลาสีอะไรสีอะไรปลา
เขียว
สีอะไรนะ
สีน้ำเงิน
อ๋อมีสีน้ำเงินด้วยโอ้โหสวยเนาะตัวที่นอนเนี่ยตัวที่นอนเนี่ยสีอะไรลูกตัวนี้ตัวนี้สีอะไร
ส
สีอะไร สีอะไรอ่ะเร็วเร็วสีอะไร
ี
โน่นโน่นโน่นมันว่ายอยู่โน่นสีอะไรลูก หืม
สี
โน่นโน่นไปโน่นแล้วสีอะไร ฮะ นั่นสีอะไร
สีดำ
โอ้สีดำโอ้โห
สี นี่สองคนนี้
เก่ง เก่งเก่งเนาะเก่งเออ
นี่สีดำเหมือนกัน
เออสีดำเหมือนกันตัวโน้นตัวโน้นสีขาวปะ
ไม่ใช่
สีอะไรลูก
สีดำ
เออตัวนี้
สีดำนี่
ไม่ตัวนี้สีอะไรสีขาวไหม
สีดำ
ตัวนี้สีอะไร
สีดำ
อ๋อดำก็ดำเออ
นี่
เออดำจั๊วะเลยเนาะเออดำจั๊วะ
นี่
สีดำ สีเหลืองเห็นปะตัวโน้นโน่นโน่นโน่นสีเหลืองสวยน่ะ
ไหน สีเหลือง
เออเห็นไหมสีเหลืองอ่ะ
อย่าลงไปนะ
เอออย่าลงไปนะนอหนูอะไร
นาโนควักไฟ
บอใบไม้
มาไปไม้ครับผม
โอ้โหชัดเจนนี่ลูกสาวใครเนี่ย
ป่าว่า
น้องนี่น้องอะไรเนี่ย
นั่งไป
น้องไบร์ทชื่ออะไรลูก
ดูจังยามาเพื่ออะไรจ้า
โอ้โหแม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อหมู
โอ้โหเก่งนี่เราอ่ะ น้องไบร์ทน่ารักเปล่า
น่ารัก
อืม
นี่
มากไหมลูก
มากเกินน่ะ
อืมมากเกิน
มากเกินด้วย
อืม
กินด้วย
วันนี้เราไปขี้ที่ไหนกันลูก
ขี่ที่ห้องน้ำ
อ๋อเก่งไหม
เก่ง
ทำไมไม่ขี้ใส่กางเกงอีกลูก ทำไมไม่ขี้ใส่กางเกงอีก
ต้องบอกพ่อ
อ๋อต้องบอกพ่อนะ
นี่ปลาเหรอ
จ้าปลาจ้าบ่อปลาครับ
ปลาครับ
เออเดี๋ยวเราค่อยมาเที่ยวกันใหม่นะลูกเนาะ เออ